สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ จะพาไปถามแม่กับเดือนสกาวครับผม ว่าถืกหลายปานใดครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเองครับผม ผมได้วิ่ง 5 บนครับผมเนาะ แล้วก็ถูก 05 ครับผม ถูก 05 200,000 ครับผม ส่วนตัวผมเองครับผมเนาะ จะมาถามแม่กับเดือนสกาวครับ งวดนี้รวยรวยครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ทำอะไรกันอยู่ อะไร ทำอะไรกัน
นะ
ทำอะไรกัน
น้ำก้นเข้ามา
นี่ยังเนี่ย
เขาไลฟ์สำนัก
เดี๋ยว 060
ของคุณเสรี
บอสมาถามก่อน ไม่ต้องมาสำนักหรอก ของผมเยอะมากเลยผมเนี่ย ไม่ต้องสำนักหรอก ถามก่อนถูกเท่าไหร่ ถูกกี่แสน
บอกอยู่ว่า
เอาบอกเนี่ย
ดูมาก่อน ก่อนจะพูด
หยัง
ให้ไปดูช่องเดือนสกาวก่อน
เออ บ่ติดตามดอก
065 ติดตามหน่อย 065
คนดูน้อยเดือนสกาวน่ะ ไม่ดูพหัสไม่ได้หรอก
ไม่ ติดตามช่องเดือนสกาว พหัสไม่ให้ค่อยให้ถูก
ถูก ผมถูก 200,000 นั่นน่ะ
นี่นี่ โอ้ มันถูกโต๊ด 065
850 ฝันเห็นพญานาค 850
บอกว่า 50 กับ 58 เลยมัน
อันนี้จับคู่ให้เลย
ไหน
05 แล้วก็เลขไปที่คำชะโนด 605 เข้าตรงๆ แต่ว่าเลขสูตรนะเข้าหมดเลย นี่
แล้วได้กี่แสน
ที่มา
ได้กี่แสนถามหน่อย
โอ้ย เลขสามตัวก็ถืกหลายอยู่ที่มัน
สามตัวถืกหลายดิ
แม่น สามตัวถืกคัก กดปิดแล้ว
สามตัว
สามตัวถืกหลาย
ถืกหลาย
หลายอยู่
ถืกประหลาดมุกกันเหนียว
พัน พัน
กะหลักสาม หลักสี่ หลักสี่ หลักห้าอยู่พุ่นล่ะ
สี่ห้าล้านพุ่นว่ะ คือถืกหลายแท้
โอ้ย 4-5 แสน
เออ
400,000 เอา ตีไป 400,000 เอา
แม่เนี่ยแม่เท่าไหร่
รอบถูก 400,000 สี่
ฮะ
ขาดทุน 100,000
ถูก 400,000 สี่รอบแล้ว
คือขาดทุน 100,000 ก็ถืกหลายอยู่ เอาถืก 400,000 สี่รอบแล้ว
สามรอบ
สามหรือสี่
นี่รอบสาม
รอบ มันบอก สาม
รอบแรก 400,000 รอบสอง 400,000 กว่ารอบนี้
เอาเดี๋ยวก่อน ลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่
หลักแสน
ลงทุนหลักแสนด้วยกัน
ใช่ ถ้าจะถูกนะ หลักแสนมันเขาต้องซื้อเป็นแสน แต่ว่าถ้าซื้อเป็นแสน ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าก็ไม่ถูกเลย อันนี้อยู่ที่ดวง
นี่ ซื้อบ่กี่หมื่นถืกตั้ง 200,000 พุ่น
โอ้ย สาธุ
ซื้อสามคู่หนึ่ง
จักงวดแล้ว จักงวดแล้ว
เอ้า งวดที่แล้วบ่ถืก งวดก่อนถืกด้วยล่ะ งวดก่อนก็ถืก 200,000 ด้วยกัน
เขาถูกเลขลาวเขาได้ตลอดเลยครับรอบนี้บอกเลย
ลาว ลาวไม่สู้ฮานอยแล้ว
ได้ตั้ง 200,000
กระซ่างถืกแล้วฮานอยเมื่อกี้นี่ ผมถืกแล้วเมื่อกี้นี่
จังหวัด
20,000 แล้วเมื่อกี้นี่ รูดศูนย์ ออก 03 ล่างฮานอยเมื่อกี้นี่
เราเอาเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่ ถืกแล้วเมื่อกี้นี่
เอางวดที่แล้วเราไปหนองคายเมื่อวานเนี่ย กระถูก27อีก
เออเมื่อคืนมันถูก27 30,000
30,000ครับ แต่ว่าเลขเราไม่ถูก แต่ว่ามันก็มันย้อนกลับมา
เอาแม่ถามคือยังบ่ได้กำไรถือจังเป็นแสน
ถึง51,000
50,000ขาดทุนแสนพุ่นน่ะ
ขาดทุนแสน
โอ้
เลขปู่ว่าภูมิล่าสุดครับ
ซื้อเลขบ่กลับเนาะ
ซื้อเลยบ่กลับซื้อ05ตั้ง200,000ไหม
50
โอ้ยบ่
เอา
มื้อเช้านี่แม่ซื้อมื้อเช้า
กลับ ปานปูฝากซื้อ50บ่กลับ
เนี่ยจะคือว่าไทย
โอ้ยปู 40น่ะ
ไอ ไออันนั้นน้ำไทยไอไทยแยก
บ่กลับแม่น
ดวงแต่ว่าดวง
เขาวิ่งกัน ไอมาเรียกไก่เดี๋ยวไปจะปล่อย
บ่กลับ
เดี๋ยวจะปล่อยเลขต่อเนื่องกับที่ช่องสายฟ้าก่อนเลย
โอ้ยปล่อยแล้วแท้ ปล่อยแล้วแท้เลขที่ออกเมื่อกี้นี่
สายเอาให้สายฟ้าลงไปก่อน แต่ว่าอันนี้เธอมาถามแล้วฉันจะไม่ให้เธอ
โอ้ อย่าง 065
ไปดูที่ช่องสายฟ้าคนเดียวฉันทำเลขมาแล้ว
โอ้ยบ่ดอก ช่องพหัส
ถูก 400,000
ล่อกัน
ช่องพหัสคนดูเยอะมากเลยบอกให้นะช่องพหัสนั้นคุณอยากดังไหม
ไม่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 ฉันไม่อยากดังฉันอยากรวย
ถ้าอยากดังไหม ถ้าอยากดังต้องออกช่องพหัสอยากดังไหม
เนี่ยดัง
ฉันอยากรวย
อยากรวยก็ต้องดังด้วยกันไงรวยก็ดังด้วยมันเขาจะพร้อมกัน
ฉันไม่ได้ตังค์เลยถ้าอย่างนั้นก็กดไลค์กดแชร์ให้เดือนสกาวด้วย
มันต้องได้ตังค์ด้วยแล้วก็รวยด้วยคนดังด้วย
เบิ้งเดือนสกาวนั่นเนี่ย
เอาหัวสิอัน
บอบอ
บ้านดอก
ไม่บอกลัวครับ ไม่กลัวกลัวแต่ไม่ขาย เห็นไหมกลัวแต่ไม่ขายก็คือ
นั่นล่ะเอาไปว่าขายแหม
ก็รัฐบาลไม่ขายไง367 ขายไหม
ตั้งแต่ 05ก็ยัง 70แม่ก็เอาได้แม่
เห็นบอก
05ได้ดิ
05เขาให้
ผมได้เต็มนี่แหละซื้อก้อน
ไม่
70
แหม
เต็มดิ
แม่ซื้อมื้อเช้านี่
ไปซื้อตั้งแต่เลขออกเลขสุดนี่
ผมซื้อเรียกออกมาให้กันผมก็ซื้อกันเนี่ยผมซื้อแค่3 คู่หนึ่ง
ไม่
แม่เพิ่งซื้อมื้อเช้านี่เนาะ
50 57 59 เท่านั้นนะ
ซื้อเลขออกทำเลขออกแล้วซื้อเลยน่ะ065แล้วก็5005มาล่าสุดซื้อ850แล้วก็ฝันดีแล้วก็พยายามต่ออีกได้น้ำเจอีก200,000กับเลข3ตัวอีก
อ๋อ
อันนั้นเขาเจเพิ่นปีไงเพิ่น
ศูนย์มาจากงวดแล้วบัดนี้เห็นบ่ศูนย์บ่
ศูนย์มาตลอด
ศูนย์
เลขเดินดีมันมี079ห้ามติดรถทุกงวดนะทุกงวดเลย079ทุกงวด
แม่นวะ
งวดนี้ล่ะของแม่หลุดเบิดมีงวดเดียวแต่ว่าทำคลิปมา
ฝาก ซื้อครีมแคลเซียม
ทุกงวดเลย
บ่
อย่าลุ่งสายตาน้ำเนี่ย
ห้ามโฆษณาคลิปนี่นะ
โฆษณาในกำไรเนี่ยขายเสื้อนำก้อนนี่
บ่
เออมันมีโซ่
1,000 บาท
กำไร
ยังแพงแท้ใช่ล่ะ
ท่อหมดนี้นั่นน่ะ
แพงไม่แพงไม่รู้แหละแต่ว่าของดี
บ่มีหลอกมีดำนี่น่ะ
1,000กูน่ะโอ้แพงแท้
เอา 1,100 บุ้ยของทับปลูกเสกมาก
นี่ท่องแท้บ่นี่
จะ 1K ครับไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่
1K
บ่หลอกบ่ดำนี่น่ะ
ได้
อ๋อ
มันมีหลายสีอยู่มันมีหลายสีอยู่น้ำแป้งเราใส่แล้ว
ท่อหมดเด้บ่มีหลอกมีดำเด้
ผมซื้อลอตเตอรี่
มันมีสีดำ
205โอ้เสียดายแฮง
กับสี
โอ้ยของแม่848แท่นที่เอ้ยแม่น
ชมพู มันมีสีดำสีชมพูแล้วก็สีอันกำไร
อ๋อเอา บอกแม่โฆษณาเนี่ยอ๋อ
มีสีดำสีชมพูแล้วก็ สี
ใครปลุกเสกให้ถามก่อน
โอ้ย
หลวงปู่แบน
ตามมีแต่บูคัก
หลวงปู่แบนครับ
แบนที่ไหนนะไม่รู้จัก
แน่นเอาสีดำมาอยู่หัน
แบ่นผู้เป็นมรณภาพ
แน่นเอาสีดำมาเพิ่น
ไม่รู้จัก
พระเจจีพระน้ำมันยง
มันเพิ่นเป็น
ไม่รู้จักหรอก
พระ
ของปู่แบน
อรหันต์แหม
FC รู้จักอยู่แล้วก็ให้ปู่อื่นที่เขา
บ่ฮู้จักครูบาอาจารย์หมู่
ปลูกเสกขึ้นมาทำพิธีขึ้นมาด้วยเนี่ยแล้วก็ให้อาจารย์เราสวดด้วยเดือนสกาวก็มาสวดด้วยนี่ขายให้หน่อยนะ
ไม่ขายขายเองโฆษณาให้นี่
นั่นแหละ
เอาไปขาย
อัน
ใครอยากซื้อก็สั่ง
1,000 บาท
เดือนสกาวได้ใครอยากซื้อนะ แต่ว่า
ของพหัสได้
0629836671แต่ว่า
พหัสไม่สั่งไม่เอานะ
โฆษณาแน่โฆษณาแน่โฆษณา
พหัสเอากำไร
บ่เอาโฆษณาได้เอาบอกเลยเอาบอกเต็มที่
ให้น้องแน่บ่บอกว่า มันเป็นหินแท้หินมาจากประเทศจีนอย่างดีเป็นหินเปลี่ยนพับเปลี่ยนถาดได้นะคะ
โอเคเอา พูดเลย
อันนี้เป็นกำไร เป็นก็ได้ไม้ทอง อันนี้ก็เป็นดูดเงินอำนาจ อันนี้เป็นเสริมความรัก แต่ว่าค้าขายดีมากในสุดนี้บอกเลยว่าดีอีดีปังปัง
เอาใครอยากได้ล่ะ
เบอร์โทรได้ช่องเดือดสกาวใครอยากโดโทรเลย
เอา พูดเบอร์โทรดิเบอร์โทรเลย
0629836671มีอยู่50เศษเด้อเบิดแล้วเบิดเลย
062 ซ่า
983
983
66
66 71
71 50เซน
6671
รอบนี้50เซนคือ
มีแค่50เส้นครับผมเนาะ
เพราะว่าบนล่างบนเลยอีดีดีอีดีบอกเลยว่าดี เดี๋ยวยังถามเราอย่างยังมาเนี่ย
บอกยังมาไทยซื้อนี่แหล้ว
บอก
ไทยซื้อ
ว่าถูกเลขหลายเป็นใด
เออมาถามซื้อ
อ๋อ
เอางวดต่อไปเถอะเบิ่งคลิป
งวดต่อไปได้แล้วรอดูคลิปที่ช่องสายฟ้า
งวดต่อไป
นี่ครับ
โอเค
ถ้าแม่ครับเนี่ยก็ยังถือ
อ่ะ
ฮะ
หาหมื่นหนึ่ง
เลขแม่สว่างเพิ่นเอามาให้ก็
มันครบเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็ถือหาหมื่นหนึ่ง
ซื้อเลย
ไปมาหาเจ๊
ซื้อลอง sample เบิ่งว่าซั่นเด้
มา
โอ
ก็บ่ได้เพิ่มอีกแหม
้ ถูกหาหมื่น
เลขบ่มาหกแหม
มาเบิ่งไอ้กับนายคุยกัน
คือจังบอนนั่นคือจังบอน
ฮะ
คือว่าซื้อหาศูนย์กับ05
มือเศร้าแล้ว
อันนั้น 05ซื้อมื้อเช้าบ่กลับซื้อ 200,000
เออมือเศร้ามานี่
ซื้อหาศูนย์กับ 05 200,000
ซื้อ 200,000 บ่กลับ
ก็
โอ้
เอา
0560
ตรงๆเลย 05 ตรงๆบ่กลับพร้อมแล้วก็บ่ล่างบ่บนซื้อแต่
ไปนั่งอยู่หลังรถ 605
05หรือ 50
ล่างแหม
05 ไป
05
ก็ถือกันตัว05
ก็
ถือแต่ว่าบ่ซื้อบนแหมซื้อแต่ล่างแหม
ซื้อตารางอ๋อซื้อตารางบ่ซื้อบน
นั่งทั้งรถแทนที่สิกดซื้อบนซื้อ
200,000
โอ้ยเสียดาย
ล่างได้ 200,000อันนี้กูขับรถแล้วก็เฝ้ากูประสันอยากเบิ่งแล้วรุ่นหวย
เสียดายว่าหั่นซื้อบ่กลับซื้อเลขเนี่ยบ่บนบ่บนลางเงือดไหลาย
อยากมารุ่นหวย
ไม่กูกันมั่นใจเลขกูเนาะ
โอ้ยก็บอกแล้ว
โอ้ ยังมันใจแห้งแล้วต่อขึ้นปูนี่เห็นบ่ปูให้ซื้อ50บ่กลับ
เนาะ ปู40
แม่นฝากมาซื้
เฮ้ย
ละ
อบ่กลับ 50 น่ะ
เบิ่งปู 40ละบ่อยากสินั่นน้ำเล่าดอกเราไปปล่อย
ว่านาดอก
เลขให้อันคนสารคาม505193ฝันดีพอฝันดีแล้วบอกซื้อแต่ 50
แม่น เราก็ซื้ออยู่ 50ตอนแล้วบ่กลับเราบ่กลับ05
โอ้ถูกแล้วแต่ว่าเราก็ให้รัก10รักหาบ่เขาหาหนึ่งให้ออก 6แต่ว่าเราก็ให้วิ่งล่าง0กับ8กะ
บ่เขาให้หาหนึ่งออก6 แม่น
แต่ว่าจับคู่บ่ถือซื่อๆดอก
กับผู้บ่ถือก็ซื้อ
บ่เป็นหยังแต่ว่าเราก็ให้อยู่
เลขฝันถืออยู่50 เรา
แต่ว่าอย่าลืมไปเปิดดวงเสริมดวงกับคู่กันแล้วกัน
นี่เทีย
นี่ครับผมเนาะตามนี้ครับผมเอา
แต่ว่า เอาพูดหลายๆสำหรับ
โอเคครับผมเนาะ ฝากกดติดตามด้วยครับผมทาง
พหัส
แม่ก็อธิษฐานให้ถูกหมดทุกคนแม่ขอปู่น่ะให้ถูกหมดทุกคน
ช่องพหัส channel
FC ถือต้อง
เอาพ่อบ่ถือพ่อบ่ถือมือพ่อ
ฟ้องบ่กลับคือกัน
บอก
โอ้พ่อบ่ถือเด้มันจมอยู่นั่น
บ่บนล่างคือกัน
มื้อเช้าไปซื้อ05เขาบ่ขายให้ว่าหั่น 5005 มื้อเช้านี่
เขาบ่ขายให้
แสดงว่าไปซื้อตอนที่
มันจมอยู่
ขายอยู่เพิ่นบ่กลับ
มื้อเช้านี่มันไปซื้อมื้อเช้านี่
ละเพิ่นบ่ลงล่างขึ้นบนซื้อน้ำแม่เตียน
อ๋อโอเคตามนี้ครับผมเนาะเอาบ่หลายครับผม
ครับผมบอกคุณหลายๆเด้อพหัสเด้อ
ตามนี้เลยมาถามข่าวแม่กับน้องครับผม นี่ครับเอาตามนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนเด้อร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ดูน้องคำแพงดีกว่า ดูน้องคำแพงสิ น้องคำแพงคนดื้อ ดื้อหรือเปล่าเก่งมากเลยนะคำแพงนะ แพงใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ฉลาดมากเลยนะคำแพงเนี่ยคุณอ่ะ แล้วก็ล่มนี่ลูกแล้วก็ล่มเนี้ย แพง สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว คุณอ่ะคนเอา เดี๋ยวขาเขินจะล่มลูกเอาเขาไม่นิ่ง นี่ครับคำแพงแกงส้ม ตามนี้ครับผมเนาะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างวันนี้นะ กินอะไร
ยำ
โอ้กินย่ำครับผมนี่ครับวันนี้ย่างเสือร้องไห้แล้วก็ย่าง ไส้หมูครับ นี่ครับย่างเสือร้องไห้กับย่างไส้หมู โอ้โห ไหม้ก่อนหรือเปล่านี่ นี่ครับ ตามนี้เลย นะครับเนาะประมาณนี้ครับผม อะไรลูก ปะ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 ตามนี้นะครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ